เฮ้ย แป๊บอัพ เริ่มแล้ว รอสักครู่นะคะพอดี พอดีมาก ปลาทูทางบ้านไม่หรอจ้า
ปลาทูทำไม่หรอกครับ ไม่อะไรครับ ไม่สดหรือว่า
ปลาทูไหม้
รอหน่อยได้ไหมครับ กำลังไลฟ์อยู่ครับ
แล้ว
ไลฟ์
แฟนมาแล้วแฟนมาแล้ว
ไม่เห็นเลยครับเนี่ยตัวอยู่ไหนครับ
แล้ว
อ๋อเห็นเลยครับ
มาแล้วครับ
มาแล้วนะครับ ว้าว
นี่ผลิตทำอะไรมาทำอะไรบ้างไหนเล่าให้ฟังสิ
วันนี้นะครับวันนี้เข้าตึกมาครับก็ ซ้อมร้องนะครับวันนี้มาซ้อมร้อง ก็มีเพลงเยอะเลยนะครับที่อยากจะร้องบนเวทีแล้วก็ ยังไม่ค่อย แม่น นะครับ ก็เลยแบบว่าวันนี้มาซ้อมให้แบบเคลียร์ให้มันแบบว่า โอเคมั่นใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเป็นเพลงที่ แบบว่า อะไรครับ บา ชัดซะด้วยกล้อง
อันนี้ก็เรียกไลฟ์จริงๆด้วย
ข้างหนึ่งครับ ซ้ายครับครับ
ซ้ายพี่
ซ้ายน้องซ้ายน้องซ้ายน้อง
ซ้ายน้อง โอเค
ครับ ก็เป็นเพลงที่ไม่เคยร้องและไม่ถนัดนะครับแต่ก็วันนี้เรามา ตั้งใจซ้อมให้ firm ให้ firm ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แบบอยากจะร้องเพลงนี้ให้ทุกคนฟัง ครับผมก็วันนี้ตอนนี้ก็กำลังซ้อมเต้นอยู่นะครับแต่ว่า คุณครู ไปแล้ว นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะเข้ามาทักทายนี่ไลฟ์ทางไหนครับ Facebook ขอฝากตาม Facebook หน่อยได้ไหมครับ @Peck Palit มากดให้ และอยู่จะติด
เปิดและติดตามด้วย
เปิดและติดตามด้วย นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องขายบัตรคอนเสิร์ตแล้วครับตัว
พรุ่งนี้ขายบัตรคอนเสิร์ตแล้วตื่นเต้นไหมคะเฮีย
ทำไมจะไม่ตื่นเต้นล่ะครับได้เชียร์กดให้ครับ
อันนี้วิธีปั๊มฟอร์หรือเปล่าคะ
มีแล้วนี่ follow ด้วยกด
เข้าไปดูไลฟ์ด้วยนะ อันนี้เรียกปั๊มฟอร์ป่ะคะเนี่ย
บัมฟอลครับ
ดูไลฟ์ด้วยนะคะ
ไปดูเลยนะคะ
คนนี้ไม่ผ่านแล้วนะ
Follow อุ้ย
ไม่ผ่านนะไม่ follow
น้องฝึกงานครับอย่าว่าน้องครับ แต่ว่าตื่นไหมก็ต้องตื่น สิครับตื่นเต้นด้วยครับ ไม่ใช่ตื่นอย่างเดียว
พรุ่งนี้ตื่นมากี่โมงนะ
10 โมงพรุ่งนี้ตื่นมาร้อนตั้งแต่8 โมงแล้วทักทายทุกคนแล้วแบบ เป็นแบบกำลังใจให้ทุกคนบอกว่า กดบัตรอะไรเงี้ยเรารู้อยู่แล้วกดบัตรได้มันต้องให้กำลังใจเพราะว่าที่มันเยอะ
มีอุ๊ยมี
อืมเยอะนะ
มีเยอะนะ มีบางคนไปรอที่ ไทยทิคเก็ตเลยนะตั้งแต่รอนอนรอกันเลยอ่ะ
ไทยทิเก็ต
ตั้งแต่
ต้องระวัง
เนี่ยเขาเริ่มไปกันแล้ว
อืม
แฟนๆเริ่มไปกันแล้ว
ก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องรีบมากก็ได้ครับแต่ว่ามีรอบเดียวนะครับ มีรอบเดียวเท่านั้นนะครับก็ ลองดูครับถ้าเกิดใครไม่เหลือบากกว่าแรงอะไรครับพอที่จะ ปลีกเวลามาหาผลิตได้มาดูโชว์ของผลิตก็ รับ แบบว่าเชิญเลยนะครับเพราะว่าจะมีความสนุกมากมายนะครับที่ MV นี้ก็แบบ คอนเสิร์ตนี้ตั้งใจทำให้ดีที่สุดเลยนะครับก็แบบซ้อมทุกวัน แล้วก็แบบจัดเพลงใหม่ๆที่ไม่เคยร้องที่ไหนมาแล้วก็แบบ ร้องแนวใหม่ๆแล้วก็แบบ
มีอะไรพิเศษไหมนะ
บวม แขกรับเชิญไง
โอ้
อุ๊บ
โห
เพลงบอกได้เหรอ
อืม
อย่าเพิ่ง
อืม
อย่าเพิ่งบอกแล้วถามทำไมครับ
เอ้าก็ไม่ต้องบอกชื่อเพลงสิ ไม่ต้องบอกเพลง มีอะไรพิเศษ
เอาเพลงไง เพลงอะไรครับ
นี่หรออันนี้หรอ
อยากจะรู้ใช่ไหมล่ะครับผลิตก็อยากจะรู้นะครับว่าเพลงพิเศษของผลิตเป็นเพลงอะไร
มีคนบอกว่าอวยพรให้กดบัตรให้ได้หน่อยทำยังไงดีคะเฮีย
ก็คือทุกคนนะครับ ไม่ต้องมู ทุกคนได้บัตรอยู่แล้วแน่นอนนะครับ5,000ที่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของผลิตได้แน่นอนนะครับเพียงแค่ทุกคนก็ เอาบัตรมาให้ได้อะไรเงี้ยเราจะได้เจอกันนะครับ Forever Love 24/7 for you 702 พรุ่งนี้ก็ผลิตก็จะตื่นมาแล้วแบบเอ้ยเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งของผลิตเป็นวันสำคัญของผลิตนะครับ พรุ่งนี้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับผลิตเยอะแยะมากมายวันนี้อาจจะแบบเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยแต่ว่า ทุกอย่างจะต้องดีมากๆพรุ่งนี้นะครับไงเป็นกำลังใจให้ผลิตด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ ขอให้ทุกคนได้มาเจอกันในวันที่ 16 สิงหาคม นะครับกับคอนเสิร์ต Peck Palit โชว์ Forever Love Concert นะครับที่ UOB Live ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ มีบงใหม่ด้วยนะครับ ก็ น่ารัก เดี๋ยวอยากให้ทุกคนเห็นของจริงนะครับ
สวยมาก
แล้วน่ารักอะครับก็คือแบบ describe ไม่ได้ครับ นอกจาก น่ารักอะแบบ cute kawaii
ถ้าเวลาได้วงใหม่เราก็ต้องทำท่ายังไงบ้างนะ เฮียที่เฮียซ้อมไว้อะ
ทำยังไงอะไม่เห็นเตรียมเลย
มีคนบอกว่า spoil อีกนิดนึงได้ไหมคะจะซื้อจะกดบัตรพรุ่งนี้
spoil อะไรครับ
ไหน
มีอะไรให้ spoil นอกจากเอาแขกรับเชิญแล้วก็ เอา list เพลงมาเลยครับ
โอ้ย
มีอยู่นะ
ไม่ได้ไม่ได้
มีคนถามว่าบงขายเมื่อไหร่คะ
ก็คือจะขายต่อเมื่อบัตรคอนเสิร์ตมัน โซเอานะครับ ถ้ามันไม่โซเอาหรือขายไม่ได้เขาบงเขาก็ไม่เอาออกมาขาย เพราะว่า ใครจะบง หมายถึงว่าใคร จะ มาชูอะครับ
อืม
ใช่ไหมครับ อยากให้ทุกคนมาเติมเต็มคอนเสิร์ตของผลิตนะครับ มีบง
วง
light stick อะไรเงี้ยครับ ไปกันนะครับ แต่ขออนุญาตไปซ้อมเต้นต่อกันแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ รักทุกคนนะครับ ไม่เคยไม่คิดถึงนะครับ น้ำมูกไหลเหรอครับ <laughs> sorry
ไหลครับ
ฝนนี่มันหน้าฝนว้าว อย่าลืมพรุ่งนี้อ่ะมาพูดตรงนี้พร้อมกันมา วันนี้เลย ครับ
ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันมาทั้งวันแล้วฝากเฮียพูดหน่อย
พูดว่าอะไรนะครับ
พูดหน่อยสักนิดนึงเชิญชวนแบบหวานที่สุดพรุ่งนี้ ตื่นให้ทันครับ
ตื่นนะครับ เดี๋ยวผลิตจะตื่นด้วยผลิตตื่นมาแล้วผลิตแนะนำตัวเลยว่าผลิตตื่นแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนว่าทุกคนตื่นโทรมาปลุกครับมาปลุกให้ทุกคนแบบ ตื่นครับตื่นครับตื่นครับ แล้วเราจะมาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ของคอนเสิร์ตของเราด้วยกันครับ ผลิต รอเจอทุกคนครับผม บ๊ายบายครับ love you ไปก่อน